สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ช่วงนี้เครียดๆกันหน้างิ้วคิ้วขมวดแล้วมันชอบ รอยย่นมันชอบมาน่ะ วันนี้ก็เลย <laughs> อยากจะแนะนำวิธีนวดที่ที่นกใช้ประจำในการลดอะไรอะ รอยย่นบริเวณหน้าผากให้ฟังอะ เครียดมากเลยเนี่ยเพราะวัยมัน ถึงวัยพอสมควรแล้วมันจะชอบมาแล้ว วิธีการก็คือใช้วันนี้ใช้น้ำมันกุหลาบนะคะน้ำมันเขาเรียกอะไรกุหลาบป่าอ่ะ ทาเลยค่ะชโลมมือ ชโลมให้ทั่ว คนไหนที่มีเซรั่มจะใช้เป็นเซรั่มนวดแทนก็ได้นะคะ อ่า ก่อนอื่นดึงกล้ามเนื้อก่อนค่ะ มันจะมีกล้ามเนื้อแยกอยู่ตรงนี้ วิ่งไปอย่างเงี้ยกล้ามเนื้อด้านหน้านะ นวดดึงกล้ามเนื้อก่อน ดึงกล้ามเนื้อ พอนวดแล้วมันก็ลดไป พอไปนั่งใช้คอมแล้วมันก็กลับมาอีกก็ต้อง นวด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 อ่ะอันนี้ก็คือดึงอ่ะดึงออก บางทีนกจะชอบนวดแบบเนี้ย กล้ามเนื้อเราอ่ะมันจะเป็นมัดมัดยาวๆใช่ป่ะ บางทีดึงมันก่อน หรือไม่บางทีก็เขี่ยมันออกจากกันก่อน แล้วก็เสร็จแล้วพอพอเรานวดก่อนนวดเสร็จเนี่ย เราก็จะดึงกล้ามเนื้อให้มันให้มันตึงกระชับอ่า เทคนิคที่นกชอบใช้ก็คือชอบใช้แบบเนี้ย อ่าอย่างเงี้ย ดูมือนะไม่รู้จะอธิบายยังไง เอานิ้วโป้งแปะหน้าผากอย่างเงี้ย แล้วก็เอานิ้ว นางเอานิ้ว เอ่อนิ้วอะไร นิ้วกลางกับนิ้วชี้ดึง กล้ามเนื้อออกจากกันอย่างเงี้ย อันนี้ก็ช่วยได้เยอะเลย เพราะว่าเวลาเราใช้กล้ามเนื้อเราจะหดมันเข้ามาอย่างนี้ใช่ปะ แล้วพอคอลลาเจนมันหน้าเราคอลลาเจนมันเริ่มหมดเนี่ย มันก็จะค้างมันก็ไม่เด้งกลับเหมือนตอนสมัยสาวๆแล้ว ก็ต้องช่วยใช้วิธีเนี้ยก็คือเอามือน่ะช่วยดึงมันออกจากกันหน่อย <laughs> อย่างเงี้ยค่ะ ดึงแล้วก็ขยับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบเทคนิคการนวดของนกฝากกด subscribe กดติดตามช่องด้วยนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ ดึงบางทีก็ต้องใช้แรงกดนิดนึง ดึงเพื่อนๆบางคนถ้าใช้ลงน้ำหนักนิดนึงก็จะรู้ว่าบางทีมันเป็นปมกล้ามเนื้อที่ขดตึงกันเลยค่ะ ของนกชอบมีตรงเนี้ย ของเพื่อนๆมีตรงไหนก็พยายามนวดขยี้มันให้ออกนะคะ พอ <coughs> พอเราขยี้มันออกแล้วเนี่ย เลือดลมอะไรก็จะไหลเวียนได้ดียิ่งขึ้น ยิ่งถ้าคนไหนที่มีเซรั่มที่ลดรอยย่นหรือครีมอะไรผสมไปด้วยนี่จะดีมากเลยนะ แต่บางทีนกใช้น้ำมัน น้ำมันดอกกุหลาบป่า อันนี้ก็ค่อนข้างได้ผลอยู่พอสมควร นี่ เนี่ย วิธีนวดก็จะประมาณนี้ค่ะ บางทีก็กดด้านล่างด้วย อ่า นวด ลูกตา ลูกตา มันจะเป็นกล้ามเนื้อกลมแนะนำให้นวดแบบนี้นะคะเนี่ย เนี่ย ลากไป แล้วกลับมาผ่อนมือ ลากไป กดจุดแล้วก็ดันออก กดจุดแล้วก็ดันออก เนี่ย ดันขึ้น อ่ะ ก็จะมี สองลักษณะดันขึ้น ขยี้ออก ท่านี้ชอบทำมาก พอทำแล้วมันก็ได้ผลมากเลยอะ แต่พอเรากลับไปเจออะไรที่เครียดแล้วเราแบบ ขมวดคิ้วอยู่นั่นมันก็จะกลับมาอีก นี่ นี่ก็นวด แล้วก็นวดหน้าค่ะ เนี่ย พอนวดเสร็จก็แถมนิดนึงทั้งหน้า แค่นี้ก็ได้ ทำหน้าจูนิดนึง เพราะเวลาทำหน้าจูเนี่ย เราจะโดนกล้ามเนื้อด้านในเราด้วยนะคะ ทำ ทำปากจูอ่ะ sorry อืม ทำปากจูนิดนึง เสร็จแล้วก็โกยคางนิดนึง เพราะเราเป็นคนมีคางสองชั้น บางทีขี้เกียจนวด แต่ถ้าขยันนวดมันก็จะไม่ค่อยเห็น อืม ใช้นิ้วชี้นะคะ กวาดแล้วก็ดันขึ้น ชี้กวาดแล้วก็ดันขึ้น ค่ะ ก็ฝากไปทำกันนะคะ ยังไงถ้าชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์ และฝากกดเป็นกำลังใจ Subscribe ให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ